วันนี้เนี่ยยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่เรายังต้องจับตานะคะก็คือเรื่องของการระบาดนะคะในพื้นที่กทมนะคะเมื่อวานนี้เราคุยกันไปในส่วนของชุมชนคลองเตยนะซึ่งในพื้นที่คลองเตยเนี่ยมีชุมชนแออัดนะคะอยู่ในเขตคลองเตยค่อนข้างเยอะค่ะแล้วก็มีตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยหลายร้อยคนจนทำให้ต้องมีการลงพื้นที่เพื่อตรวจหาเชื้อเชิงรุกนะคะรวมถึงเรื่องของการฉีดวัคซีนให้กับคนในพื้นที่ด้วยวันนี้ก็เป็นวันที่2แล้วที่เข้าไปฉีดวัคซีนให้กับคนในพื้นที่นะคะเห็นว่าล่าสุดเนี่ยทางสบคมีการเสนอแต่งตั้งศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์โควิด
ค่ะ
-19 ในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลค่ะเพื่อบูรณาการการทำงานแล้วก็ประสานผู้อำนวยการเขต50เขตเนี่ยนะคะในการทำงานร่วมกันเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดค่ะก็ถือว่าต้องทำงานแล้วก็ต้องจับมือเพื่อที่จะควบคุมไม่ให้การระบาดเนี่ยมันแพร่กระจายออกไปนะคะเขาบอกว่าจะมีการประสานงานกันทั้งเรื่องของข้อมูลบริหารเตียงรวมถึงการกระจายวัคซีนด้วย แล้วก็เห็นว่าจะมีการเอาวัคซีนมาฉีดให้กับคนในกรุงเทพเนี่ย คือจะมีการจัดสรรวัคซีนมาเนี่ยนะคะเพื่อเอามาฉีดให้กับคนกรุงเทพเนี่ยประมาณ7ล้านคนนะคะแล้วก็คาดว่าน่าจะได้ฉีดเนี่ยวันละประมาณ
ค่ะ
60,000 คนเป็นอย่างน้อยทีนี้วัคซีนที่เขาจัดสรรมาให้คลองเตยเนี่ยเขาก็เอามาฉีดเนี่ยตั้งเป้านะก็คือประมาณ 50,000 คนด้วยกันนะคะตรงนี้เขาก็จะดูแลอย่างเต็มที่ส่วนบรรยากาศที่คลองเตยวันนี้นะคะเมื่อสักครู่คุณผู้ชมน่าจะได้เห็นเพราะว่าวันนี้อย่างที่บอกไปค่ะว่ายังมีการฉีดวัคซีนให้กับคนในพื้นที่อยู่นะคะสำหรับคนที่มีการไปลงทะเบียนกับผู้นำชุมชนเรียบร้อยนะคะแล้วก็อยู่ในกลุ่มที่ยังไม่ติดเชื้อนะอันนี้ต้องบอกก่อนเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเราคุยกันว่า
ค่ะ ค่ะ
ทั้งมีการไปตรวจเชิงรุกหาคนที่ติดเชื้อแยกกับคนที่ไม่ติดเชื้อรวมถึงมีการลงพื้นที่เพื่อฉีดวัคซีนทีนี้ก็มีข้อสงสัยว่าอ้าวแล้วถ้าหากว่าไปฉีดวัคซีนไปฉีดให้กับคนที่ผลการตรวจโควิดยังไม่ออกเลยอ่ะแบบนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
วัคซีนที่ฉีดไปมันจะเสียเปล่าหรือเปล่าเพราะว่าแทนที่จะได้ไปฉีดคนที่ยังไม่พบเชื้อโควิดเพื่อป้องกันใช่ไหมคะก็คือเรื่องนี้เนี่ยได้รับการยืนยันมาแล้วว่าผู้ที่จะทำการฉีดวัคซีนเนี่ยก็คือ1จะต้อง มีผลตรวจออกมาแล้วนะว่าไม่ติดเชื้อโควิดนะและ2คือจะต้องไปลงชื่อกับผู้นำชุมชนนะคะเพื่อที่ผู้นำชุมชนเนี่ยเขาจะได้ส่งรายชื่อมาที่หน่วยที่เขาเนี่ยจัดการฉีดวัคซีนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เสียเปล่าแน่นอนสำหรับเรื่องของวัคซีนที่เขาจัดสรรมาฉีดให้กับคนในพื้นที่เขตคลองเตยนะคะสำหรับบรรยากาศวันนี้เนี่ยทั้ง2จุดที่เขาตั้ง
ค่ะ
นะตั้งจุดในการฉีดวัคซีนไม่ว่าจะเป็นที่โรงเรียนวัดคลองเตยในแล้วก็ที่โลตัสพระราม 4 ค่ะก็ยังมีชาวคลองเตยทยอยเดินทางมาฉีดวัคซีนกันอย่างต่อเนื่องนะคะนี่ก็เขาจะฉีดให้เฉพาะคนที่มีบัตรคิวหรือว่ามีรายชื่อจากผู้นำชุมชนเท่านั้นอย่างที่บอกไปนะอย่างวันนี้2จุดที่ฉีดวัคซีนเนี่ยก็คือจะฉีดจุดละ 1,500 คนเพราะฉะนั้นรวม 2 จุดก็คือ
ค่ะ
3,000 คนนะคะก็จะทยอยฉีดไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงวันที่ 19 พฤษภาคมเนี่ยแหละค่ะก็จะฉีดให้ได้ตามเป้าหมายนะคะหลายคนก็มานะคะจัดระเบียบเป็นอย่างดีค่ะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ